ไม่ให้ตีนะครับ creep เราไม่ให้ตี อืม ไม่ให้ตีเอ้ยไม่ให้ตีกดดัน กดดันขั้นสุด เฮ้ยอ่าฮะได้ดิครับ ได้ดิครับ คิดว่าแน่ ถ้าคุณคิดว่าแน่ มาเลยครับ มาเลยครับผม มาเลยครับ ตายครับ ผมได้แน่นอน ถ้ามันไม่กลับ ผมได้แน่นอน ผมได้แน่นอนครับ ผมได้แน่นอน สวัสดีครับ FreakingHARD ครับผม ตอนนี้อยู่ในเกม Paragon The Overprime ครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Third Person moba นะครับ หรือว่า tps moba นะฮะ โดยที่เกมนี้ครับ ก็จะไปคล้ายๆกับพวก rov หรือว่าพวก dota dota อะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็คือเราจะต้องฟาร์ม creep นะครับ เก็บเงินออกของตีป้อมดันป้อมประมาณนี้ครับ แต่ว่าเกมปกติแล้วพวกเกมตีป้อมอย่างเช่น rov นะฮะ เราเราจะมองจากมุมมองทางด้านบนนะ แต่ทีนี้เกมนี้มันจะเป็นแนวแบบว่ามุมมองเหมือนพวกเกมยิงปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวตัดภาพไปเจอกันในเกมเลยฮะ โอเคครับ ตอนนี้เราไฟล์แมทเจอไปที่เรียบร้อยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเล่นเป็นตำแหน่งของ carry เนาะ ซึ่งในเกมนี้เขาจะเรียกว่าไรเดอร์นะครับ โอเค ก็จะมีการเลือกว่าเราจะไปอยู่เลนไหนนะ เล่นตำแหน่งอะไร แต่ดูเหมือนว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปโซโล่ครับ แต่ทีนี้ผมจะเอา carry หรือไรเดอร์เนี่ยไปเล่นโซโล่นะ โอเค คลิปนี้ผมก็จะเล่นเอ่อเป็นตัว Murdock นะ ซึ่งทุกคนน่าจะได้เห็นตั้งแต่คลิปเขาเรียกเอ่อเขาเรียกว่าหน้าปกหน้าปกคลิปแล้วนะ แล้วก็ถ้าเสียงคลิปนี้ผมแปลกๆนะครับ เพราะว่าผมใช้ไมค์จากหูฟังนะครับ พอดีตอนนี้มาคอนโดแฟนนะครับมาอยู่คอนโดแฟนก็ไม่ได้ยกพวกอุปกรณ์ไมค์คอนเดนเซอร์มานะครับ เสียงมันก็เลยจะแปลกๆจากคลิปอื่นไป โอเคครับมาดูกันว่าผมจะเล่นได้ไหมนะ เอ่อ ปกติผมไม่ค่อยกด carry ไปเลนโซโล่เท่าไหร่นะ แล้วเกมนี้ผมเพิ่งจะโหลดมาเล่นได้ไม่นานเองครับ ก็ยังไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่ โอเคครับ ตอนนี้เข้ามาหน้า map นะครับ เป็น map Agnis of Light นะครับ เดี๋ยวเราออกของกันเลยนะครับ โอเค ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็ต้องออกของให้ตรงสายนะครับ ถ้าเป็น carry ก็จะออกหินสีเทาอันนี้นะครับ อ่า ผมจะซื้อเป็นเลือดกับ mana แล้วก็ซื้อวอร์ดไปด้วยนะครับ ต้องปักวอร์ดนะ อ่า มีการปักมงปักวอร์ด แล้วก็เลือกเลนโซโล่ เราไปโซโล่ อันนี้เมื่อกี้ผมจะไปเลนดูโอนะ ปกติกด carry นะมันก็ต้องไปไอเลนดูโอนะ แล้วก็ต้องไปยืนกับ support นะครับ ก็จะมี support ยืนช่วยอยู่นะครับ ส่วน skill ของตัวนี้นะครับ skill แรกก็จะเป็นการปล่อย missile นะครับ หลายๆลูกไปใส่ศัตรูนะครับ ล็อกเป้า แล้วก็ skill ที่สองเป็น skill E นะครับ ก็จะเป็นการตั้งป้อมแล้วก็ยิงระเบิดออกไปนะครับ อ่า ถัดไปก็จะเป็น skill ที่สามนะครับ skill คลิกขวาก็จะเป็นการผลักศัตรูที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ออกไป skill สุดท้ายก็เป็น skill ultimate skill ultimate ก็จะเป็น sniper rifle นะครับ เป็นเอ่อลักษณะมันเป็น sniper ยิงเลเซอร์ซะมากกว่านะครับ ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เอาไว้last shot นะ ดีมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวรอ creep นะครับ รอ creep ตอนนี้ creep กำลัง spawn มาอันจริงๆเราควรวิ่งไปปักวอร์ดนะ เดี๋ยวผมจะปักวอร์ดเป็นตรงนี้นะครับ กันเขามา gank โอเคครับ อันนี้ศัตรูเป็น เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอ๋อ มันเป็นเลนโซโล่นี่หว่า มันก็เลยเป็นตัว fighter นะครับ เป็น Warrior Warrior เกมนี้เขาเรียกตำแหน่งนี้ว่า Warrior มันคงงงอะว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย carry อืมความได้เปรียบของ carry ความได้เปรียบของ carry คือกูยิงมึงได้ยิงมึงได้ยิงมึงได้แบบนี้ยิงมึงได้แบบนี้ครึ่งหลอดไปแล้วฮะ เกมนี้นะครับเวลาเราใช้ เอ่อยานะครับเพิ่มเลือดนะครับแล้วโดนโจมตีก็จะไม่เป็นการขัดนะมันก็ยังมันก็ยังเอ่อฮิวต่อได้อยู่แต่ช่วงช่วงเวลาโจมตีมันจะหยุดไปนะถูกโจมตีมันจะหยุดเราต้องไปยืนอยู่อยู่เอ่อตอนที่แบบไม่มี damage แล้วมันถึงจะเลือดมันถึงจะขึ้นนะครับเดี๋ยวผมอัพเป็นท่าสามคลิกขวานะครับเผื่อเขาเข้ามาใกล้เราเราได้ผลักเขาออก เผื่อเราไม่อยากสู้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เข้ามาแล้วเราล็อก ยิงใส่ปังโอ้โห ยังไม่แรงครับระวังโดน gank ด้วยครับเดี๋ยวป่ามา gank จะยุ่งเอาเราเป็น carry ซะด้วยสิระวังมากนะครับเอออาจจะมีบางช่วงที่ผมเงียบไปนะครับผมเมมมัน คือมันต้องตั้งใจเล่นหน่อยนะครับเพราะเกมนี้เขาทำภาพมาแบบว่ามองค่อนข้างยากมองยากมากแล้วเลือดหลอดเลือดบาร์มันบาร์มันแคบบาร์มันเล็กครับผมเนี่ยผมมองไม่ค่อยเห็นหรอกบางทีผมลัด creep ว่าวเนี่ยเพราะว่าผมมองไม่เห็นนะเว้ยว่าเลือดแม่ง low หรือเปล่า ผลักออกไปแบบนี้นะครับถ้าเขาเข้ามาใกล้ๆอันนี้เมื่อกี้ผมแค่ใช้ให้ดูเฉยๆนะเดี๋ยวผมกดยาฮิวเลือดแป๊บหนึ่ง จริงๆเราต้องลงไปข้างล่างด้วยนะอาจจะอย่างเงี้ย creep หมดแล้วเราลงไปข้างล่างมันจะมี creep ตรงล่างแบบไปฟาร์ม อย่าไปยืนรอจนกว่า creep เรามันจะ creep ฝั่งตรงข้ามมันจะดันกลับมาอะไรเงี้ยเสียเวลาเราหากันต่ออันนี้จะเป็น regeneration นะครับเป็น regen แบบว่าไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะแต่ว่าดีนะถ้าได้มาก็คือดีดีอยู่แล้วแหละครับเดี๋ยวเรากดดันกันสักนิดนึง อืมขออย่างเดียวขออย่างเดียวเลยตอนเนี้ยอย่าโดน gank แล้วโดน gank คือจบเลยแต่เราต้องคอยมองกันนะ โอเคถือว่าดูดีครับทีนี้เดี๋ยวผมว่าผมกลับเลยดีกว่าถึงว่านาจะยังพออยู่ก็ได้ไม่เป็นไรกดดันไปก่อนนี่ท่านี้ครับท่าตั้งป้อมนะครับนั่นมันมา gank พอดี ตั้งป้อมแล้วยิงครับเขาเข้าเริ่มเข้ามาใกล้เราออกครับ ตั้งป้อมยิงไปเลยไกลมากครับผมบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างเกรียนนะครับสามารถยิงออกมาจากป้อมได้เลยนะท่านี้ ถ้าเราอยู่ในฐานนะครับแล้วก็ regeneration ไปเรื่อยๆใช่ไหมฮะรีเลือดไปเรื่อยๆรี mana ไปเรื่อยๆก็ยิงได้ไม่หยุดเดี๋ยวผม สักพักหนึ่งผมเริ่มมีของผมจะไปแย่งป่าฟาร์มครับจะไปแย่ง blue blue buff ของในป่ามาแล้วทีนี้มันจะยิงท่าเอ่อ กิวที่สองได้เรื่อยๆเดี๋ยวเล่นไปก่อนนะเล่นไปเรื่อยๆก่อนตอนนี้เดี๋ยวขอเคลียร์คลิปนี้ชุดนี้เสร็จอะผมต้องกลับละไปเอาของมาบ้าง โอเคเดี๋ยวผมกลับเลยแล้วกันนะครับตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเอาของกันชิ้นแรกที่ผมจะออกนะครับผมจะออกเป็นของชิ้นเล็กก่อนนะครับเพื่อที่จะเอาความเร็วในในการโจมตีนะแล้วก็เดี๋ยวซื้อเลือดครับแล้วก็บอร์ดก็น่าจะเลือดเอ้ย mana สักอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัด cursor ก่อนนิดนึงเวลาเราต้องจัดตรงนี้นะครับเวลาเราหยิบมาใช้มันจะได้เป็นตามตัวเลขที่เราต้องการนะใกล้ๆนิ้วหน่อยเวลาผม heal ผมจะกดเลขสองครับ heal เลขสามผมใช้ mana ฮะส่วนเลขหนึ่งนั้นเป็นการใช้ของประจำตัวครับของประจำสายประจำสาย carry จะเป็นหินสีเทานะแต่ผมก็เห็นทุกสายมันทำเหมือนกันหมดนะกดแล้วมันจะ dash ไปทิศทางที่เรากำหนดนะไอของสีเทาเอ้ยไม่ใช่ของสีเทาไอของประจำตัวของสายอะครับอ่าตามนั้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาผิดเลนเนี่ย ถูกกันนะ มันมันมีสองคนเมื่อกี้ป่าเรามายืนเลนแทนเหรอน่ารักมาก เดี๋ยวป้อมจะเสีย พี่ครับ พี่มาอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้เดี๋ยวผมปักวอร์ดไว้นึงครับกันโดนแก๊งครับ ตามเลยครับผมจังหวะนี้ เดี๋ยวอัพ ulti ครับ ulti เป็นไรเฟิลนะครับ อืมอู้ผลักเราไม่ไปด้วยเว้ย หน้าเด้านะหน้าเด้าทำตัวหน้าเด้าทำตัวหน้าเด้าเหรอ ผลักแล้วไม่กระเด็นได้ไงวะเมื่อกี้นี้เกิน range เหรอแป๊บนึงสังเกตก่อน นะครับหันสังเกตบ้างนะครับว่าเขาดันมาอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อ๋อ ฟาร์มอยู่หรอ ฟาร์มอยู่หรอ อืมอืมดูเหมือนว่าเราจะสู้ไม่ได้ครับเนี่ย ลักษณะเสียเปรียบแรงจังจัดจัดเลยโอ้จะตายแล้วจะจักตายแล้วผลักออกไปจังหวะนี้ ulti แล้วครับปั้งเรียบร้อย เจอกันน้องสาวเจอกันนะครับน้องสาวน้องสาวโดนเรากระซวกเข้าไปนะครับด้วย Ultimate Sniper เกือบไม่ได้เหมือนกันเมื่อกี้เกือบตายเหมือนกันนะครับเขาหิวไงพอเขาหิวเขาเดินเข้ามาโดนป้อมเราตีแล้วก็อย่างที่เห็นนะสภาพดูไม่จืดโอเคเดี๋ยวกลับเข้าเลนกันนะครับตอนนี้ยังไม่น่าจะ มีอะไรที่มันเกินความคาดหมายนะครับโอเค ผมดันป้อมรัวๆครับยังคง ไม่ต้องไปแก๊งเพื่อนหรอกโอเค เฮ้ยเฮ้ยว่าอยู่เสียงคุ้นๆผลักออกไปครับ เมื่อกี้คือการต่อสู้ที่เราไม่ต้องการนะครับต้องดันเขาออกไปก่อน เขาไปอ้อมมานะฮะเขาไม่ได้เดินมาตามเส้นทางตรงๆถึงกับไปอ้อมกันเลยทีเดียวแล้วแรงมากครับ คลิปด้านล่างยังไม่เกิดนะฮะอ่าเล่นระยะเขาซะหน่อยนะครับ ช่วงแรกมันเบานะแล้วพอมันเบาเนี่ยมันก็เปลืองมานาพอสมควรนะครับก็อาจจะใช้เป็นระยะระยะนะครับอย่าใช้ตลอดไม่งั้น มันทำให้เรายืนเลนยากครับมานาไม่มีโอ้โหลืมซื้อวอร์ดมาปักเพิ่มไปวอร์ดกำลังจะหมดแล้วลืมลืมเมื่อกี้กลับบ้านที่ควรจะซื้อมานะครับโอเค ไอเกิดมาแล้ว มันอยู่ปะวะมันอยู่ในพุ่มเลยอันตรายเฮ้ยตีอยู่ใช่ไหมเสียง อ๋อไม่ได้ตีครับ ฟังเสียงได้นะครับเหมือนเล่นเกมแนวยิงปืนทั่วไปเลยมันไปยังวะผมลองเช็คมันดีกว่า น่าจะไปแล้วมั้งเอาเสียงเสียงดวงแล้วครับทุกคน น่าจะ warp ไปแล้วนั่นไงอยู่เลนกลางใช่ปะใช่ตัวนั้นปะเมื่อกี้ดู map อยู่ โอเคเดี๋ยวผมเนียนป้อมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ปล่อย skill ใส่ creep บ้างนะครับจะได้ฟาร์มเร็วเสียงฟังดีๆนะทุกคนนะไม่งั้นมองแน่นอนนะ เดี๋ยวผมอัพท่าสองนะครับถ้ายิงระเบิดโอเคน่าจะได้ตีป้อมละรอบนี้ ยิงไปเลยครับ ลักษณะไม่น่ากลับมาการเร็วๆนี้ถ้ามันมาอ่ามันมาแล้วไปไหนมาเหรอครับไปไหนมาเหรอครับน้องๆทำอะไรหรอทำอะไรหรออืมเดี๋ยวขอรอรัดคลิปหน่อยว้าวไปหลายดอกว้าวไปหลายดอก พันหนึ่งร้อยสิบห้าเดี๋ยวดูของที่เราจะขึ้นก่อนนะครับชิ้นแรกอืมผมว่าชิ้นแรกผมจะขึ้นมันไม่ใช่ชิ้นนี้นะเดี๋ยวผมไปขึ้นชิ้นนี้ดีกว่าอันนี้ผมทยอยซื้อของชิ้นเล็กๆนะครับเอา stat มันมาใช้ก่อนนะผมไม่รีบขึ้นของชิ้นใหญ่นะบางคนแบบรีบขึ้นของชิ้นใหญ่นะครับเพื่อที่จะแบบว่าเอาเขาเรียก passive มันนะแต่ผมไม่รีบนะสไตล์ผมเล่นคือเอา stat จากพวกของชิ้นเล็กชิ้นเล็กก่อนโอเคกลับมาแล้วเราก็ซื้อซะเลยนี่ฮะก็ขาดไม่ได้เลยคือก็คือซื้อวอร์ดแต่ว่าช่องเต็มครับซื้อไม่ได้ไม่เป็นไรไปทางอย่างนี้แล้วฮะผมจะยังไม่ค่อยเน้น gank นะเพราะว่าดูรูปแบบทีมแล้วเขาเล่นกันได้พอสมควรแล้วตอนนี้เจ็ดต่อเจ็ดแต่ว่าเขาดันเลนกลางไปลึกมากครับผมว่าเกมยังคงได้เปรียบอยู่นะครับในส่วนของเลนล่างเองก็ได้เปรียบเหมือนกันในเรื่องของเลนนะผมดันไปค่อนข้างเยอะตอนนี้ผมยิงเร็วแล้วครับเพราะว่าผมไปซื้อของชิ้นเมื่อกี้มาเอาของชิ้นเมื่อกี้มานะเน้นเป็น stat ไม่เน้น passive ช่วงต้นเกมก็อย่างนี้แหละครับช่วงต้นหลังใน passive นี่สำคัญละส่วนของชิ้นแรกที่ผมจะขึ้นเป็นของชิ้นใหญ่นะครับหรือเป็นแบบสมบูรณ์ก็คือเป็นชิ้นนี้เนาะเวลาเราเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะสร้างโล่ขึ้นมาให้นะครับเราก็จะกันจะกันจะกันตายได้นะครับเพราะว่าตัวเราแบบเฮ้ยเชี่ยโดน gank เลยสัตว์ออกมันมาฟาร์มตรงนี้เฉยเมื่อกี้มีเสียงไอ้นี่เสียงฝีเท้านะครับผมไม่กล้าเดินเลยว่ะทุกคนผมลงไปฟาร์มไป creep ตัวล่างเลยว่ะโอ้หลอนเลยเมื่อกี้เจอเสียงฝีเท้าเข้าไปยิงกันหน่อยอืมแรงครับเราแรงแล้วครับพอสมควรฮะตอนนี้เขายังไม่กล้าสู้นะแสดงว่ายังไม่มีศัตรูอยู่ใกล้ๆนี้นะครับถ้ามีมากกว่าหนึ่งแสดงว่าเขาต้องมาแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราพยายามไล่ๆเขาไปหน่อยนะบางทีก็ต้องแบบคอยฟังนะเหี้ยเผื่อเป็นเสียงฝีเท้าตัวเองไงลั่นเลยทีนี้ไม่ให้ตีนะครับคลิปเราไม่ให้ตีอืมไม่ให้ตีเลยไม่ให้ตีกดดันกดดันขั้นสุดกดดันขั้นสุดกดดันขั้นสุดนะครับครึ่งหลอดนะครับแรงวะทุกคนแรงนะตัวนี้โดยเฉพาะถ้าของเรานำเนี่ยฮะเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดนะครับผมไม่ให้ตีเลยครับ creep เราเรากัน creep สุดพลังแต่มันน่าจะหมดเอานะถ้าเล่นอย่างนี้ปังตายปะไม่ตายฮะผมยิงว่าวครับผมมันเป็นจังหวะที่เขาเดินลงเนินพอดีนะแล้วแบบมันพ้นตัวพอดีเมื่อกี้อืมหรือมันโดนครับแต่ว่าอาจจะ damage ยังไม่พอนะเราอัพไปแค่ทีเดียวนะครับในส่วนของ ulti level เรายังไม่ถึง แต่ตอนนี้เราไล่เขากลับบ้านไม่ได้แล้วเราน่าจะได้ป้อมกันแล้วครับน่าจะสบายๆชิวๆป้อมนี้ไม่น่ามีอะไรอ่าโอเคตอนนี้ทีมเขามากันป้อมครับซึ่งตอนนี้เราโดนกระทืบไล่ยิงอย่างหนุกหนานอ่ะครับแดดไปครับเรายังไม่สู้นะเรายังไม่สู้แต่ผมคิดว่าผมสู้ได้ด้วยตัวเมื่อกี้นี้แต่ว่ายังไม่สู้ครับมานาเราค่อนข้างจะน้อยอยู่แล้วก็โอกาสโดนลุมกระทืบนั้นมีสูงมากครับเพราะเราเพิ่งตีป้อมเขาแตกเพราะว่าอาจจะหมั่นเคี้ยวเราเต็มที่โอเคได้ของสมบูรณ์ชิ้นแรกมาแล้วครับชิ้นที่สองชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะออกเป็นเอ่อดาบที่ทำให้ตีติด cri นะครับก็คือเป็นชิ้นนี้นะจะเพิ่ม critical นะครับนะแล้วก็เพิ่มความความเร็วในการโจมตีนะครับพลัง damage ของชิ้นนี้ดีมากนะครับราคาถูกออกง่ายครับ stat มันค่อนข้างดีเลยเดี๋ยวเราแย่ง buff แดงของเพื่อนซะหน่อยนะครับตอนนี้เพื่อนไม่ฟาร์มหน่อยหรือมันตายว่าตัวฟาร์ม อ๋อไม่ได้ตายนะยังอยู่นะโอเค ขโมย buff แดงเพื่อนมาละเพื่อนน่าจะโกรธอยู่ อันนี้คือ buff ฟ้านะเดี๋ยวเราเอา buff ฟ้าด้วย หรือเราจะขึ้นไปอ๋อไม่ต้องหรอกเพื่อนน่าจะเอาได้ครับเขา low จัด เขา low จัดแล้วเขาไม่ยอมกลับบ้านด้วยนะน่าจะหัดเล่นหรือเปล่า เพราะนี่มันก็โหมดธรรมดาครับกว่ากว่าจะกดเล่น rank ได้ก็ไม่รู้ว่าชาติไหนเหมือนกันน่าจะสักเวลสิบเวลสิบห้าอะไรอย่างงี้ไหมอ่าเราอัพ ulti ไปขั้นเอ่อเวลสองครับอัพได้ทั้งหมดสามขั้นนะ ulti อืมผมอยากลอง fight ดูแล้วตอนนี้ผมมี เอ่อเรียกว่าอะไร buff สองอันนะครับนี่พอมี buff ฟ้าแล้วผมบอกเลยโคตรเกรียน ผมยิงเท่าไหร่ก็ได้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 ครับผมยิงไปเลยยิงไปเลยฟาร์มระยะไกลฟาร์มระยะไกลฟาร์มระยะไกลฟาร์มเข้าไปฟาร์มเข้าไปมันเริ่มเข้ามาใกล้ผมแล้ว เฮ้ยอ่าได้ดิมาดิอยาก fight พอดีอยาก fight พอดีเลยอยาก fight พอดีตายไปหนึ่งครับเพื่อนเอาไปครับ มาดิมาดิเมื่อกี้เปรี้ยวเหรอเมื่อกี้เปรี้ยวเหรอได้หมดครับได้หมดครับใครก็ได้ครับ ใครก็ได้ครับเฮ้ยมันเปิด ulti ใส่เพื่อนเราด้วยว่ะ มันอยู่ไหนวะเนี่ยเปิด ulti ใส่เพื่อนเรานะครับมันเป็นการดึงเข้าไปอีกมิติหนึ่งนะครับ อืมเปรี้ยวเหรอโดนเราไป เปรี้ยวเหรอไล่ยิงเราจำได้เลยเลนล่างเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้นะไอตัวธนู ไล่ยิงเรา ผมบอกแล้วผมสู้ได้ตอนนี้ผมสู้ได้ครับ All Father ครับพ่อทุกสถาบันครับ เฮ้ยโอ้โหแล้วมันไม่มีคนตีเลยเว้ยคลิปตัวนี้แล้วบูบัฟยังอยู่นะครับยังคงใช้ได้อยู่ นี่ นี่ ยิงเข้าไปกดดันครับกดดันกดดันกดดันเฮ้ยหมดแล้วเหรอ buff ฟ้ายังมี buff ฟ้ายังมียี่สิบสามวิโอเค ยิงจังหวะนี้ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป อัดเข้าไป อัดกระแทกอัดกระแทกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันปล่อยธนูใส่เราเดี๋ยวกดฮิวเลือดแป๊บนึงฮะโอเคเดี๋ยวผมหาที่ยืนแป๊บ เฮ้ยเออเออเพื่อนเพื่อนไปแล้วเว้ยเพื่อนไปแล้วเว้ยเราต้องไปด้วยผมว่าเราต้องควรจะไปตีกาดงการเดียนนะไอ้ป่ามันไม่ชวนตีเลยเหรอป่าทีมเรามันไม่ชวนตีพวกกาดงการเดียนพวกสปิริต เปิดเลยครับ ได้เปรียบอยู่รีบตีครับผม ไอ้เชี่ยช่วยกูตีสิครับเพื่อนโอ้โห แม่งเกินไปปะ ป่าไม่ตีนะ อืม carry เอาให้ก็ได้เอา เออป่ากูไม่ตีด้วยไอ้สปิริตนะครับนี่ Guardian นะ ว้าวกลับบ้านก่อนครับไปรีเลือดแล้วเดี๋ยวเราปล่อย Guardian ที่เลนกลางก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราดันไปแล้วเราไปปล่อยมันจะมีปุ่มให้กดตัว H นะครับในการปล่อย Guardian ออกไปอยู่โอเคของชิ้นต่อไปเราขึ้นชิ้นนี้เลยครับเรียบร้อยทีนี้เราคลิกแรงครับของชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นเอ่อในส่วนของเจาะเกาะก็แล้วกันนะครับจะได้ตีแรงขวดมานาขวดมานาที่ผมว่าเดี๋ยวผมต้องหาใช้ได้แล้วปะรวมครับรวมครับจะปล่อยแล้วครับเฮ้ยเสียงฝีเท้า ใช่ไหมใช่ครับมาจริงๆ เฮ้ยอ่าฮะได้ดิครับได้ดิครับ คิดว่าแน่ถ้าคุณคิดว่าแน่มาเลยครับมาเลยครับผม มาเลยครับตายครับหนึ่งคิวครับเรียบร้อย sniper rifle อัดเข้ากระบาลไปแยกเป็นสิบส่วนนะมีการเดินอ้อมมาด้วยแบบอยากลองของอ่ะแบบ อยากลองอ่ะแหมมีการแบบเข้าพุ่มมานะเนียนๆนะเฮ้ยเสียงฝีเท้ามันฟังดูแปลกๆจะมาฆ่าเรา มีคนมันหมั่นเราแล้ว โอ้โหโดนโดนหนักมากเฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่ช่วยกันหน่อยเฮ้ยโอ้โหตัวนั้นจะตายหิวเลยกู หิวเลย กูหิวเลยโอ้โหแม่งบาเรีย มันขังเพื่อนเราไว้ข้างในเราช่วยเพื่อนไม่ได้เดี๋ยวเอาไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อนไปไกลกูดิเฮ้ยเราจะตายวะ เออโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมเสร็จมาแล้ววะเพื่อนไม่มา โอ้เพื่อนตายหมดโอ้เวรกรรมพลาดละครับผมไม่หรอกเรารวมกันไม่ครบแต่แรกฮะแบบว่าแยกกันไปให้มัน ให้มันตีให้มันตีให้มันตี ถ้าเล่นอย่างนี้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสแพ้ครับเนี่ยฮะไม่ยอมกลับด้วยครับ ไม่ยอมกลับด้วย อันนี้ถ้าไม่มีป้อมอันนี้นะครับถ้าป้อมนี้แตกไปแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่รอดละโอเคไม่เป็นไรนะถือว่าพลาดไปแล้วผมผมไม่ได้ดูเองเมื่อกี้นี้ผมลืมมองเองว่าเพื่อนอีกสองคนเขาไม่ยังไม่ได้มานะ เขายังไม่ได้เข้าไฟผมนึกว่าเรามีห้าคนครับเมื่อกี้นี้ บวกกับความหิวโหยกระหายของผมด้วยแอบเซ็งเหมือนกันที่เพื่อนเองก็ไม่ยอมมานะครับปุ๊บผมหิวไอ้ตัวนี้ว่ะผมจะฆ่ามันให้ตายยังไงก็จะฆ่ามัน ให้ตายยังไงก็จะฆ่ามัน บังสามร้อยสิบสามไม่ไม่ตายครับแบบค่อนข้างเจ็บเลย หืมเสียดายหิวมากหิวจนปล่อยเลยอ่ะสรุปผมไม่ได้ปล่อย Guardian นะมา Guardian มันหมดก่อนสรุปไม่ได้ปล่อยครับโอ้ดี Guardian ตัวใหญ่ครับอันนี้ตีตีแบบเมื่อกี้คงไม่ไหวถ้าเพื่อนไม่มาห้าคนนี่ถ้าจะยากหรือไม่ก็ต้องรอเอาเกิดจริงๆกันนะแบบว่าของ full น่าจะคนเดียวไหวอยู่อืมอยากจะล้าจังเลยถ้ามี ulti ก็คงโดนเราล้าแล้วแหละตัวนี้น่าจะเป็นของเราอย่างง่ายดายเลยแต่ทีนี้ไม่มีไงเอาละครับตอนนี้เอ่อลักษณะเหมือนเพื่อนแบบว่าไม่เอา object เลยนะไม่เอาแบบว่าพวกตีกาดง Guardian พวกสปิริตเพื่อนไม่ตีกันเลยนะ เออ นะฮะ มันจะมีแทงค์มี carry สองตัวก็คือผมกับเพื่อนคนนี้นะ เลยวันนั้นนะครับ ตีไอป่าเราไม่สนใจเลยครับ ยิงไปครับผม จังหวะนี้หวังว่าศัตรูมาแล้วฮะ หวังว่ามันจะไม่มาแท้ๆมันแจ้งเพื่อนไปหรือยัง มาแล้วครับรอลัด มาแล้วเข้ามาในสนามนะฮะตอนนี้ อยากจะลองอยากจะลองอยากจะลองโห โห โห โหผมจะสู้ได้สู้ได้อยู่ครับสู้ได้อยู่แต่ผมตายครับเพราะว่าเขามาเติมกันเยอะมาก ที่ผมยังไม่มาเลยครับที่ผมยังดันเลนดันยังดันเลนกันอยู่เลยครับเขาเอา Guardian ไปแล้วอ๋อเราได้อยู่นะเรายังได้ Guardian อยู่เพื่อนลัดทันเลยวันนั้นลัดทันโอเคคือป่าไม่มาเลยป่าจะเอาแต่อันนี้เลยเอาแต่ป้อมมันก็ดีนะการที่ป่าเอาป้อมอ่ะมันดีนะแต่ว่าบางทีเราเราต้องดูเพื่อนด้วยเพื่อนทำอะไรอยู่ไม่ใช่ดันแต่ป้อมอย่างเงี้ยเห็นปะตัวเองจะตายแล้วอาจจะสู้ได้นะพลิกได้เหมือนกันนะมีดงหลุดดงหลุดเลือดไหม ตายฮะไม่เล่นไม่เก่ง <laughs> ดูจากความพลิ้วแล้วไม่มีเลยทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อย นะที่เราต้องเก็บตังค์นะครับ สามพันหนึ่งร้อย เพื่อออกเป็นของจอเกาะใช่ปะอ่าจอเกาะอันนี้คลิใหญ่อันนี้จอเกาะ ขอหน่อย ตายปะ ยังเหรอตายดิรออะไรอ่ะ อืมตายดิรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ ไอตัวนี้มัน อืมโดนเราจับอืมยิงยิงนัวไป นัวไป ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะทีเดียวทีเดียวเฮ้ยใครหลอยกู โอ้โหโดนอันติ ได้อยู่โอ้ โอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเค เราไฟได้ดีครับตอนนี้เราสกอร์เราอยู่ที่ห้าตายสามนะครับแล้วก็ assist สอง ถือว่าไม่ได้แย่เท่าไหร่ ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ด้วย มันมันดีมันดีได้แค่นี้จริงๆเพราะว่า ผมก็เล่นไม่เก่งด้วยครับแล้วก็ ดูลักษณะของทีมที่เล่นแล้วทุกคนยังแบบว่าเหมือนผมแหละผมก็เล่นยังเล่นไม่เป็นมากมันก็คงเหมือนกันนะครับก็อาจจะฝึกอยู่แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าคนที่มาเล่นเกมนี้ส่วนมากก็คงมีพื้นฐานจากการเล่น moba นะคง จริงๆมันต้องคิดได้นะว่าเราควรจะแบบทำอะไรไม่ควรจะแบบว่าเอาแต่ดันป้อมหรือทำอะไรอย่างเดียวเลยมันต้องทำให้มัน หลากหลายหน่อยเขาเรียกบริหารบริหารกันสักหน่อยมาเราจะไปทันปิดงานไหมเนี่ยเหมือนเพื่อนจะจบบ้านแล้วยังไงก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เอ่อป้อมกลางหรือที่เรียกว่าเอ่อเรียกว่าอะไรนะบาแลกของทีมฝั่งตรงข้ามนี่แตกไปแล้วนะครับตรงกลาง ขึ้นฟ้าครับจังหวะนี้แล้วยังไงครับหล่อนหล่อนนี้ตายไปครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะ ทำเป็นเอ่อชิ้นต่อไปนี่เราซื้ออะไรกันดีเอาเป็นเร่งความเร็วการโจมตีแล้วกันนะตีเร็วตีเร็วๆเพิ่มขึ้นอีก มัวแต่ดูของไม่ได้ดูเพื่อนเลยอะสรุปว่าเราได้คิวมางงๆเราจบเลยได้ไหมผมจบเลยแล้วกันนะ ยิงบ้านเลยเพราะผมจบได้ผมจบ ยิงแม่งยิงแม่งยิงแม่งมันกลับไปยังวะเออผมจะยอมตายนะตอนนี้เพราะมันจะกลับมาลุมผมเอ้ยผมไม่ยอมแล้วดีกว่า พอก่อนพอก่อน <laughs> ผมกลับเลยไม่ยอมตายละเมื่อกี้คิดว่ายอมตายดีกว่าเออตอนนี้ไม่ละ <laughs> วิ่งกลับ หนีหนีเดี๋ยวผมไปเอาสปิริตให้แล้วกันนะครับในเมื่อป่าไม่ทำเราทำเองครับอ่าเขาไม่ทำเราทำ อืม เอาเลยครับ โอ้มาละมาช่วยละอันนี้ support ครับ ตัวนี้ support ผมไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่า support ตัวนี้มันเป็น คือยังไงอ่ะมันมีคนเอาไปเล่นแบบว่า เล่นเลนกลางแล้วก็ เหมือนกับว่าสู้สู้ตัวยืนเลนกลางแล้วมันเล่นเป็น mage อ่ะเออ โอเค อันนี้ไอตัวเนี้ยนะฮะสปิริตตัวนี้มันลักษณะมันเหมือนกับว่าเราตีมังกรในเอ่อ League of Legends หรือว่าในพวก rov อะไรเงี้ยครับส่วน Guardian นั้นมันเปรียบเสมือนเอ่อ Dark Slayer ในเอ่อ rov ครับเพราะนั้นมันจะตียากกันโอเคชิ้นต่อไปเราจะขึ้นชิ้นนี้นะครับเป็นชิ้นใหญ่เราจะขึ้นเป็นชิ้นนี้เลยอันนี้จะทำให้เรายิ่งตีเร็วขึ้นไปอีกนะครับก็ สองพันห้าสิบ นะอีกนิดเดียวเดี๋ยวผมขายไอ้นี่เลยเดี๋ยวไม่ได้ได้ใช้ละขายไปครับโอเคเดี๋ยวเราออกเลยครับชิ้นนี้ เป็นชิ้นใหญ่ เรียบร้อยครับตอนนี้เราตีเร็วจัดๆแล้วชิ้นสุดท้ายนี่เดี๋ยวออกเป็นคลิใหญ่ครับชิ้นชิ้นสุดท้ายยังไม่ท้ายสุดนะเพราะอันนี้มัน ไอชิ้นนี้ครับมันสามารถอัพขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งได้นะเป็นขั้นสุดท้ายอันนี้นะครับโอเคหมดอธิบายก็ team fight กันไปแล้วครับแล้วก็สูญเสียไปถึงสามท่านเลยทีเดียวโอเคจังหวะนี้ผมว่าผมเคลียร์ creep ระยะไกลดีกว่าครับ โอเคไม่เป็นไรยิงไม่โดน <laughs> พอกันทีผมไปเอา buff ฟ้าก่อนแล้วกันมี blue buff ไหม ไม่มีครับเพื่อนเพิ่งเอาไปแล้วก็เหมือนกับว่าตายไปแล้วด้วย เฮ้ยเหี้ยเลนกลางดับไปแล้วผมเลิกตีเลยครับทำสิ่งที่สำคัญกว่าป้อมสำคัญกว่า creep นะครับทิ้งได้ทิ้งเลย ชี้หายแล้วผมว่าผมกันไม่อยู่ เพื่อนหางานให้ฮะมันไปแจกกันสามตัว เย้ยอะไรวะ skill เองไกลขนาดนั้นเลยเหรอ อืมยิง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  เฮ้ยผมจะตายวะทำไปทำมาผมจะตายซะเองวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขาเกิดนะเนี่ยเขาเกิดนะเนี่ย ผมจะตายวะทุกคน ผมต้องหาที่ยืนยิงแบบฟรีๆวะ ยิงบอมไปครับปล่อยบอมไป นู่นมีคีมาทางนู้น มั่วไปก่อนนะครับผมมั่วก่อน แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปฮิวเลือดครับโหทีมบวกแล้วตอนนี้ ทีมบวกแล้วครับที่เลนกลางโอเคฮิวเสร็จแล้วรีบไปช่วยเพื่อนเพื่อนบอกไม่ต้องมาก็ได้กูไหวกันแล้วตอนนี้เมื่อกี้ที่ยอมตายนี่เป็นแผนเป็นแผนการกลับบ้านมาออกของขี้เกียจขี้เกียจกลับขี้เกียจมันถึงมันจะ warp ฟรีแต่ก็ขี้เกียจตายดีกว่าได้พักมือด้วยเวลาตายมันมี cooldown ไง เออต้องรอให้เวลามันถึงตามที่มันระบุถึงจะเกิดขึ้นมาได้นะเพื่อจะได้พักมือหน่อยใช่ไหมเพื่อนแผนมันสูงเพื่อนเราอ่อยให้ทีมตรงข้ามซะหน่อย มาแล้วโอ้ ตันมันไม่ได้แรงอะไรนะ แต่มันป่วนมากมันวิ่งเฮ้ยโอเคชวนตี Guardian เหรอชอบเลยนะเราชอบนะใช่ป่ะชวนตี Guardian ใช่ป่ะถูกใจมากเลยว่ะตี Guardian ดีใจมากเลยเพื่อนชวนตี Guardian เหี้ยตั้งนานไม่ตีแม่งรอยันท้ายเกมค่อยมานั่งตีกันในบ้าเอ้ยจริงๆมันตีได้นะตั้งแต่ต้นตอนต้นเนี่ย Guardian มันจะไม่เก่งด้วยนะหลังเกมเนี่ยมันจะโหดขึ้นเรื่อยๆนะ Guardian นะครับ buff ที่ได้ก็ดีขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันตีไปครับใครบวกกันไม่สนกูจะเอา buff เรียบร้อยกูได้ buff มาแล้วแล้วกูบวกต่อให้กูตายกูก็ไม่สนอะไรแล้วตอนนี้เฮ้ยโดนขังโอ้โหยิงไม่ตายอะดิ พอโดนขังแล้วมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี barrier ขึ้นมากั้นใน damage เราออกไปไม่ได้ครับตายสี่ โอ้มีแววโดนจบบ้าน โอ้โห carry เขาล่อสาม kill ไปแล้วครับก็ตายกันหมดทีมครับเป็น Annihilation นะเก็บห้าเลยทีมตรงข้ามจบบ้านได้ถ้า creep มาก็ดันมาจบได้เลยโอ้โหแล้วไปดูไม่ได้ด้วยนะมันไม่มีคนให้ดูไงคือทุกคนมันตายกันหมดแล้วมุมกล้องมันมาอยู่อย่างนี้เลยมันอยู่ฐานเลยตอนนี้เขาดันมาแล้วครับตี barrack ซึ่งทีมเราได้ barrack ซ้ายขวาเขาเรียบร้อยแล้วบนล่างแต่ว่าไม่ได้ barrack กลางนะครับเอาแล้วครับอันนี้เป็นตัว tank sup โดดไปแล้วตัวนี้ heal ดีมากใครแบบหาตัว heal ให้เพื่อนตัวนี้มี heal นะ heal ได้ นะครับน่าจะแตกแหละ barrack เราใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไปสู้ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาของยิงยิงโหมันหายไปไหนวะ อ้าวมันตายไปแล้ว แป๊บนึงนะเพื่อน นายต้องแทงให้เราแล้วเรายิงฟรีๆอ่ะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะมันถึงจะ ได้เล่นกันหน่อยวะ อืมได้อยู่ ผมได้มันหนึ่งคิวครับ ไปทุกคนทุกคน ทุกคนอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งอย่าอย่าหยุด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 ได้มาอีกหนึ่งคิวครับตัวซับได้ไปเฮ้ยผมขึ้นเป็น ไล่คายตัวข้างบนต่อ บูนผมบูดบูดขึ้นไป บูดขึ้นไปผมได้แน่นอนตัวนี้ผมได้แน่นอนผมได้แน่นอนผมได้แน่นอนถ้ามันไม่กลับผมได้แน่นอนผมได้แน่นอนครับผมได้แน่นอน ชนะเลยเพื่อนจบบ้านหรือมันยอมแพ้วะเนี่ย โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมเกมนี้สนุกดีไหมน่าสนุกดีไหมผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่นะครับแต่ว่าเกมนี้จริงๆแล้วมันเปิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะแล้วมันก็ปิดตัวไปครับแล้วก็เอากลับมาให้เล่นอีกตอนนี้นะครับแล้วก็สเปคในการเล่นเนี่ยมันไม่ได้กินสเปคขนาดนั้นนะครับใครที่เห็นในเอ่อใน Steam ที่มันระบุว่าสเปคขั้นต่ำเท่านี้เท่านี้ผมก็จำไม่ได้แล้วสเปคขั้นต่ำมันระบุเท่าไหร่แต่มันระบุไว้ค่อนข้างสูงอยู่จริงๆผมว่ามันระบุเกินเหตุไปหน่อยนะครับเอ่อคอมสเปคต่ำๆก็เล่นเกมนี้ได้ครับไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้นแต่อาจจะต้องปรับภาพต่ำสุดอะไรประมาณนี้นะครับถึงจะเล่นได้ไหลลื่นนะครับเล่นได้ไม่ได้แปลว่าจะลื่นโอเคไหมแต่ว่าผมว่าเล่นได้สบายๆครับเกมนี้ชิวๆเลยโอเคครับใครดูอยู่ถึงตอนนี้นะครับก็ขอบคุณมากๆครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ